บ่จ๋ำเป๋น จะไปไหนนะ เหมาะเจาะลงเข้าไปตี้แน่นหนา เสี่ยงติดโควิด จิตใจ๋ผวา เอาปิ๊กมาแปดเปื้อนเฮือนบ้าน ติดง่ายจะต๋ายสุดจะต่อต้าน กำเวรไผมันหน่อนา จะมาเถิงเฮาบ่โวยก็จ๊า เกียมฮ่างก๋ายฮับต้อนผ่องไพ ออกก๋ำลังก๋ายนั้น สู้มันปอไหว ไวรัสแบบใดก็ยังต้านได้ ไวรัสแบบใดก็ยังต้านได้ และนายเฮย